สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ เราจะมายกเครื่องแดด ลงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะ มาแขวนเครื่องบีดนะครับ ก็คือ คือต้องเกริ่นก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำ อ่า จะมาลองทำบีดท่อนล่างบีดเสื้อ อ่า เสื้อเทน่านะครับ ก็ตามที่ผมเคยพูดไว้นะ ผมจะทำท่อนล่างบีดเสื้อเทน่านะครับ อ่า แต่ทีนี้เนี่ย อ่า มันเกิดปัญหานะครับ มันเกิดปัญหา ก็เลย ต้องยกเลิก ท่อนล่างบีดออกนะครับ อ่า ยกลาก อ่า ยก ยกเลิกท่อนล่างบีดเสื้อลมออก นะครับ เพราะว่า อ่า เกิดปัญหาที่ หูเครื่องนะครับ ก็คือหูเครื่องของบีดจะไม่ตรงกับของแดดนะครับ อ่า โครงของผมเนี่ยเว้า เว้า สำหรับหูกลางของเครื่องแดดเครื่อง L นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย พอ อ่า จะยกเครื่องบีดขึ้นปุ๊บเนี่ย มันดันเกิดปัญหาตรงที่ว่าหูกลางของเครื่องบีดมันดันอยู่สูง มันดันอยู่สูงกว่าเครื่องแดดนะครับ ทำให้ อ่า ไอ้รูที่ผมเว้าไว้สำหรับหูกลางของแดดเนี่ย มัน มันไม่ได้ มีประโยชน์กับเครื่องบีดเลย ก็คือมันไม่ตรงกันนะครับ คือจึง จึงทำให้ อ่า จึงทำให้ต้องเว้าโครงใหม่ แต่ทีนี้เนี่ย ผมจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ผ่าโครงนะครับ จะไม่ผ่า จะไม่เว้าใหม่นะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าผ่าอีกก็คือโครงผมก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ <laughs> ทีนี้ ในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนแผนนะครับ เอาโปรเจกต์ อ่า เครื่องบีด เสื้อลมเนี่ยออกไปก่อนเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยผมกำลังยก คือผมได้ทำการยกขึ้นแล้วแหละ แต่ทีนี้เนี่ย มันดันติดปัญหานะครับ หูบนเนี่ยตรง หูบนหูล่างตรงนะครับ หูบนหูล่างตรงเลย หูล่างเนี่ยเท่ากับของโนวาเทน่าเลย แต่ว่าหูกลางเนี่ยนะครับ มัน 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 มันอยู่สูงเนี่ย ตรงที่ผมชี้เห็นไหมเนี่ย มันอยู่ประมาณเนี้ย มาถ้าผมผ่าคือผมต้องผ่าแบบนี้ แต่ทีนี้ถ้าผมผ่าปุ๊บความแข็งแรงของโครงเนี่ยมันจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ อ่า ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวถ้าเกิดใส่เครื่องเดิมหรือจะกลับสู่ รถเดิมๆเนี่ยมันมันจะมีปัญหานะครับ คือไม่อยากผ่าเยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว ท่อล่างบีดเนี่ยจะไม่ทำแล้วนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็น ไส้บีดแทนนะครับ จะเปลี่ยนเป็นข้อเหวี่ยงบีดก้านอ่าข้อเหวี่ยงบีดแล้วก็ชุดคลัตช์นะครับ ก็จะยกมาแค่ชุดคลัตช์กับข้อเหวี่ยง นะครับ เนี่ยถ้าผมผ่าผมต้องผ่าออกนี่เลยนะ คือผมก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่านะครับ ก็เลยเพราะว่าผ่าเครื่องแดดไปแล้วนะ แต่ถ้ามีอีกคันนึงมีอีกโครงนึงผมผมก็จะผ่าอยู่นะ แต่ทีนี้เนี่ย ไอ้ผมมี เทน่าอยู่คันเดียวนะ ก็เลยคิดว่าถ้าผมผ่าอีก เพื่อที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ย ผม ตัดสินใจไม่ผ่าดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเอาเป็นไส้บีดมาใส่ในเครื่องเทน่าแทนนะครับ อ่า แค่นั้นก็พอแล้วนะครับ เอาไส้บีด อะไรที่มันแตกต่างกันก็ยกมันมานะครับ แล้วจะเอาเอามาใส่เจ้าเครื่องเดิม อันนี้คือ เครื่องเดิมนะ อันนี้คือผมแฝนเครื่องเดิมขึ้น เอาขึ้นแล้วนะ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำเป็น ท่อนล่างเดิม อ่า ท่อนล่างเดิมเสื้อบีดนะครับ ก็คือ เทน่าเครื่องบีด อ่า เทน่าเสื้อบีด นะครับ เสื้อน้ำนั่นแหละนะครับ <coughs> ก็ ก็ต้องเกริ่นก่อนว่าเครื่องนี้เนี่ยผม ได้ผ่าแล้วก็ เปลี่ยนก้านเปลี่ยน สลักเปลี่ยนอะไร คือทุกอย่างครับ ทุกอย่างในเครื่องนี้คือเป็นของ ใหม่หมดแล้วนะ ก่อนหน้านี้คือผมได้ทำการผ่าหมดแล้วนะ ที่ตอนที่เป็นลูก หกเอ็ด นะครับ ก็คือ แต่ตอนที่เป็นลูกหกเอ็ดเนี่ยมันยังไม่ทันได้วิ่ง ให้ คนดูดูเลยนะ แต่ว่า ลูกมันมาติดก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว ยกเครื่องเครื่องนี้ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะมี อี พี พิเศษต่อไปอีกนะ ก็เดี๋ยวจะเอา อาจจะมีลูกหกเอ็ด รีเทิร์นอีกก็ได้นะ แต่ว่ารอบนี้จะจับ จี พี เอส ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ อ่า อันนี้ผมยก ท่อล่างเดิมขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะใส่เสื้อ อ่า เอาเสื้อบีดมาประกอบนะครับ ก็ต้องบอกว่า ไอ้เสื้อบีดที่ผมจะเอามาใส่เนี่ย ก็คือเป็นเสื้อเดิม standard เลยนะ ไม่ได้เปิดไม่ได้แยง นะครับ ก็คือเป็นเสื้อบีดจากเครื่องบีดเดิมๆที่ผมซื้อมานะ เป็นเป็น standard เลย ลูกก็เป็นลูก standard ที่เป็นลูกเดิมที่ที่รถมันลูกเบรกมานะ เป็น <laughs> เอาลูกลูกนั้นแหละใส่นะครับ ไม่ได้ขวานใหม่นะ ก็คือใช้ลูกนั้นเพราะว่าเช็คแล้วอะไรแล้ว คือลูกนี่คือแน่นมากเหมือนกับรถเนี่ยวิ่งมาน้อยมาก แล้วพอลูกมันเบรกปุ๊บ แล้วเขาจอดทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเอาลูกมาขัดขัด ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจเอาลูกนั้นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาประกอบนะ แล้วก็ไปลองวิ่งดูว่าลูกเดิม standard ห้าสิบสอง มิลบีดเนี่ย มันจะวิ่งจมไหมไหมนะ มันจะวิ่งเท่าบีดเดิมๆไหมนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า limit ของมันจะอยู่ประมาณไหนนะ ก็เดี๋ยวไปติดตามในช่วงต่อไปนะครับ ครับก็นี่คือเจ้าลูกหน้าตาของเจ้าลูกบีดนะ ก็ไม่ต่างอะไรกับลูกของเทน่านะครับ แต่เพียงแต่สลักมัน สิบหก มิลนะ ลูกที่จะใช้ก็จะเป็นลูกเดิมที่ติดมากับเครื่องเครื่องบีดที่ผมซื้อมานะ คือเป็นลูก standard เลยนะ มีรอยลูกติดมาด้วยนะ แต่ว่าอาการยังไม่สาหัสเท่าไหร่นะ มันคล้ายๆมันเบรกมานิดหน่อยนะ ก็คือลูกเบรกมาจากอาการ อ่า น้ำ น้ำ น้ำซึม น้ำ น้ำซึมเข้าเครื่องนะ ก็เลยทำให้มันไปผสมกับ auto lube นะ แต่ auto lube ไม่ขาดนะครับ เช็คดูแล้วอะไรแล้ว จากเครื่องเก่าเครื่องเดิมนะ ก็เดี๋ยวไปดูตอนประกอบเสร็จเลยนะครับ เราเดี๋ยวจะมาติดเครื่องฟังเสียงกันว่าเจ้าเสื้อบีด เครื่องเทน่าเสื้อบีดมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ประกอบเสร็จแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ใส่หม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำก็ อ่า เดี๋ยวจะมาใส่ใน อี พี หน้า ก็คือเดี๋ยวใส่ปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองเทสกันเลยนะ อันนี้ก็คือมันประกอบให้ ดูว่าโอเคมันติดแล้วนะ แล้วก็เครื่องเงียบกิ๊บเลยนะครับ คือเครื่องเงียบมาก อ่า ได้ ได้ความดีความชอบมาจากท่อนล่างเดิมนี่แหละ คือท่อนล่างเดิมมันผมเพิ่งผ่ามาด้วย แล้วก็มาบวกกับเสื้อที่มัน เสื้อที่มันเป็นเสื้อ standard แล้วมันยังเนียนอยู่นะ คือมันเนียนมากเสื้อตัวนี้นะ ทั้งลูกทั้งแต่เสียดายที่ คือถ้าเป็นลูกใหม่กิ๊บๆเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่า คือจะเนียน เหมือนเครื่องออกใหม่เลยก็ว่าได้นะ แต่ตอนนี้คือ ก็ต้องถือว่าเงียบมากนะครับ เครื่องนะ เสื้อก็แทบจะ ถ้าให้ผม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ เพราะว่าถ้าไม่เบรกมาเนี่ยก็บอกเลยว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยเนียนมากนะครับ ก็ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ ประกอบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เหลือใส่หม้อน้ำเจาะท่อน้ำเดี๋ยว อี พี หน้านะครับ ก็เดี๋ยวจะเห็นผมใส่หม้อน้ำแล้วเรียบร้อย เจาะท่ออะไรเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะมารีวิวแบบเต็มๆนะครับ รีวิวเสร็จก็เดี๋ยวจะไปลองเทสหน้าใหม่ว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ กับเจ้า เทน่า เสื้อบีทนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ก็ให้ดู ว่า ใส่เสื้อบีทแล้ว นะครับ <laughs> อัปเดตว่าใส่เสื้อบีทแล้ว โปรเจกต์เปลี่ยนแล้วนะ ก็อย่าลืมติดตามชม อี พี ต่อๆไปนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ สวัสดีครับ